Porsche Macan เป็นรถ Crossover ที่ทำตลาดอยู่ต่ำกว่า Cayenne และได้รับความนิยมเนื่องจากราคาเข้าถึงง่ายขึ้น มาวันนี้ก็ได้ฉลองครบรอบ 10 ปีด้วยการผลัดโฉมใหม่ทั้งคัน มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับดีไซน์ภายนอกแน่นอนว่าจะถ่ายทอดเอกลักษณ์จาก Porsche รุ่นใหม่ๆ ทั้ง Panamera และ Cayenne Mini Change ทั้งไฟหน้าแบบ 2 ชั้น ด้านบนจะมาเป็นแบบ Matrix LED 4 ดวง และด้านล่างนั้นจะมาเป็นแบบไฟ LED จริงๆ เลย แม้จะมีฝากระโปรงหน้าที่มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมกับกันชนหน้าที่ดูเฉียบคม แต่ทั้งนี้ตัวไฟด้านล่างนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ต่างกันก็คือ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่กลมกลืนไปกับตัวห้องดักลมซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตก็จะมีเส้นคั่นออกมาอีกนิดนึงเพื่อความดุดันยิ่งขึ้น สำหรับด้านข้างนั้นแน่นอนว่าก็จะมีเส้นสายไม่ต่างกับรุ่นที่แล้วเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆจะพบว่าถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนั้นคิ้วกระจกหน้าต่างจะเป็นสีดำแต่รุ่นปกตินั้นจะมาพร้อมกับคิ้วกระจกโครเมียม ขณะเดียวกันด้านหลังนั้นจะมาพร้อมกับไฟท้ายที่ยาวต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกัน และแน่นอนว่าถ้าเล็กขนาดนี้ต้องเป็นหลอดแบบ Full LED แน่นอน ส่วนตัวฝาท้ายนั้นก็จะลาดลงไปเพื่อความสปอร์ตแบบชัดเต็ม พร้อมกับตัวกันชนหลังนั้นที่จะมีการทำดีไซน์ให้ดูน่าตื่นตานิดนึง แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนั้น นอกจากจะแซมสีเงินแล้ว ช่องซ้ายขวานั้นก็จะมีการทำช่องดักลมเพื่อให้การไหลของอากาศดีขึ้นอีกด้วย ส่วนบนหลังคานั้นก็จะมีทั้งแบบราวหลังคาและ Panoramic Moonroof ซึ่งเลือกได้ว่าจะเอาออปชั่นแบบไหน ส่วนที่ปัดน้ำฝนหลังนั้นไม่น่าเชื่อว่าเป็นออปชั่นเสริมครับ ทั้งที่รถรุ่นอื่นนั้นจะให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานกัน แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดอยากได้อะไรเงินถึงปุ๊บ Porsche จัดให้ปั๊บสำหรับภาคมิติตัวถังนั้นความยาวจะอยู่ที่ 4,784 มิลลิเมตร กว้าง 1,938 มิลลิเมตร สูง 1,622 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 2,893 มิลลิเมตร พูดถึงขนาดนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าความแตกต่างมันอยู่เท่าไหร่ จะเห็นว่ามิติตัวถังนั้นจะใหญ่กว่าในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นยาวขึ้น 58 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 11 มิลลิเมตร และสูงขึ้น 25 มิลลิเมตร รวมถึงฐานล้อที่จะยาวขึ้นอีก 86 มิลลิเมตร เช่นกัน แน่นอนว่าตัวรถนั้นจะอยู่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร สำหรับภายในห้องโดยสารของ Macan นั้นแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของ Porsche จะมาเต็มๆเลย ทั้งแผงแดชบอร์ดที่จะยาวต่อเนื่องเป็นแนวนอน รวมถึงติดตั้งไฟ Ambient Light มาให้เต็มพิกัดก็คือ ด้านหน้าส่วนบนกับตรงบริเวณแผงประตู ทั้งนี้ก็ยังมีวัสดุนุ่มและก็โทนสีที่จะให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมากๆ แน่นอนนะครับว่าถ้าเงินถึง Porsche จัดให้ มาเริ่มกันที่ฝั่งผู้โดยสารกันก่อนจะเห็นว่าหน้าจอนั้นก็ติดตั้งมาให้พร้อมเลย ซึ่งจะมีขนาด 10.9 นิ้ว เหมือนกับจอกลางเลยครับ ซึ่งจะรันด้วยระบบ Android และแน่นอนว่าถ้าเกิดมาถึงขนาดนี้ Apple CarPlay กับ Android Auto ก็ต้องมาด้วยเช่นกัน สำหรับลำโพงนั้นแน่นอนว่าก็จะมีให้เลือกทั้ง Bose ที่จะมีถึง 14 ตัว หรือจะเป็น Burmester ที่จะมีถึง 21 ตัวเพราะกำลังขับที่มากกว่าก็ย่อมได้เช่นกัน ส่วนสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศนั้นแน่นอนว่าจะอยู่บริเวณด้านล่าง พร้อมกับปุ่มที่จะให้มาครบๆเลย ไม่ต้องไปจิ้มบนจอเหมือนกับรถบางรุ่นแต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดมีตังถึงนะ สามารถสั่งระบบกรองอากาศพร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ครบ ส่วนห้องเก็บของนั้นก็จะมีทั้งที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพร้อมฝาปิดมาให้เลย ที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของขนาดใหญ่ โดยจะมีการทำวัสดุนุ่มบริเวณซ้ายขวาอีกด้วยหลายคนสงสัยกันว่าแล้วคันเกียร์หายไปไหน แน่นอนนะครับว่าตามเอกลักษณ์ของ Porsche ยุคใหม่ คันเกียร์นั้นก็จะอยู่บริเวณด้านขวามือของคนขับอย่างชัดเจนก็คือจะเห็นสวิตช์เกียร์ปุ๊กปิ๊กนั้นอยู่ระหว่างมาตรวัดกับชุดเครื่องเสียงนั่นเอง ส่วนตัวมาตรวัดนั้นก็จะมีขนาดจอ 12.6 นิ้ว และยังไม่พอครับ จะมี Head Up Display ที่ขนาดใหญ่ถึง 87 นิ้วแสดงผล AR ได้อีกด้วยสำหรับพวงมาลัยนั้นก็จะมาเป็นแบบดีไซน์clean clean พร้อมกับตัวปุ่มนั้นที่ค่อนข้างน้อยทำให้การควบคุมนั้นง่ายขึ้น ถ้าสังเกตแผงประตูดีๆ จะเห็นว่าตรงบริเวณคนขับนั้นนอกจากจะมีสวิตช์กระจกไฟฟ้าแล้วยังมีสวิตช์เปิดปิดฝากระโปรงหน้าหลังมาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ต้องไปคลำหาให้เสียเวลาครับ ให้อยู่ในที่ที่ใช้ง่ายก็โอเคแล้วล่ะสำหรับเบาะนั่งนั้นแน่นอนว่าจะมาเป็นแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง ซึ่งตัวเบาะนั้นก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่จะดูเรียบง่าย แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริง แน่นอนนะครับว่าสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทาง หรือจะเป็น 14 ทิศทางก็ได้ถ้าเงินถึง แต่ถ้าใครที่แบบอู้ฟู่สุดๆนั้น ก็จะมีเบาะแบบสปอร์ตให้เลือก ก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ปรับได้ถึง 18 ทิศทางอีกด้วย เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดอยากได้ Porsche จัดให้ถ้าเงินถึง นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเบาะนวด ระบบอุ่นร้อนหรือเป่าลมเย็น พร้อมกับเลือกเกรดหนังและก็สีตะเข็บได้ตามที่ต้องการเลยสำหรับเบาะหลังนั้นจะให้พนักพิงศีรษะครบ 3 ตำแหน่งพร้อมที่พักแขนและที่วางแก้ว และถ้าเกิดเงินถึงเมื่อไหร่ ก็จะมีม่านหลังมาให้ พร้อมระบบปรับอากาศด้านหลังแบบ 4 โซน เสริมด้วย USB ทั้ง Type A และ Type C เรียกได้เลยว่าถ้าอยากได้อะไร Porsche จัดให้ถ้าเงินถึง ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่นั้นแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนมุมอับหลายรูปแบบ พร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทางและระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ส่วนระบบขั้นพื้นฐานอย่างระบบเตือนรถออกนอกเลนกับเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ยังไงก็ต้องให้ทุกคันอยู่แล้วจริงไหมสำหรับขุมพลังนั้นแน่นอนว่าใครที่อยากได้เครื่องยนต์สันดาปนั้นไปเล่นรุ่นอื่นทันที เนื่องจากว่าจะมีแค่เครื่องยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นสำหรับ Macan โดยจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า4ล้อพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ทีนี้ความแรงในรุ่นของ Macan 4 นั้นจะอยู่ที่ 408 แรงม้า แรงบิด 650 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 613 กิโลเมตรจากมาตรฐาน WLTP แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบเครื่องยนต์แบบขยี้ให้มันแรงๆนะ ก็จะมีขุมพลังที่แรงถึง 639 แรงม้า แรงบิด 1,130 นิวตันเมตร บนแบตเตอรี่ความจุเท่ากันครับ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลแค่ 591 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้สมรรถนะแบบแรงๆนะ ก็ต้องยอมเจียดในส่วนนี้อีกนิดนึง ส่วนการชาร์จนั้น ถ้าชาร์จ AC จะอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ DC นั้นต้องแบ่งกันว่า ถ้ากำลังไฟของคุณพอจะอยู่ที่ 270 กิโลวัตต์ แต่ถ้าเกิดว่ากำลังไฟนั้นจะอยู่แค่ 400 โวลต์ทำให้ชาร์จได้แค่ 135 กิโลวัตต์เท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่ากำลังไฟในสถานีชาร์จนั้นจะเพียงพอหรือเปล่า แน่นอนว่าพื้นฐานตัวรถนั้นจะสร้างบนพื้นฐาน PPE หรือที่เรียกกันว่า Premium Platform Electric ซึ่งจะใช้ร่วมกับ Audi รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะรุ่น Q6 e-tron ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ส่วนช่วงล่างนั้นแน่นอนว่าจะมีทั้งระบบเลี้ยว4ล้อและ Active Ride Technology จาก Panamera รุ่นใหม่ แถมในบางรุ่นย่อยยังเป็นแบบถุงลมที่สามารถปรับความสูงได้ถึง 40 มิลลิเมตรและปรับได้ต่ำสุด 30 มิลลิเมตรเพื่อการเข้าออกที่ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง แล้วก็ระบบ Aerodynamic ใหม่ Porsche Active Aerodynamic ทำให้ค่า CD ของตัวรถเหลือแค่ 0.25 เท่านั้น สรุปแล้วงานวิศวกรรมของ Porsche นั้น แม้จะเป็นรถ EV แต่ต้องปรับปรุงให้การขับขี่นั้นเร้าใจกว่าเดิมแน่นอน ในเบื้องต้นนั้นก็จะมีเพียงแค่ 2 รุ่นหลักก็คือ Macan 4 ราคาจะอยู่ที่ 5,390,000 บาท กับ Macan Turbo ที่จะมาพร้อมกับราคาเริ่มต้น 7,790,000 บาท แน่นอนนะครับว่าเป็นราคาที่คุณไม่ต้องสั่งออปชั่นอะไรเลย ก็ต้องจ่ายเท่านี้แหละ แต่ตามสไตล์ของ Porsche นั้น มักจะมีออปชั่นค่อนข้างยั่วยวนลูกค้ามากๆ ทั้งสีตัวรถ ลายล้อ หรืออะไรก็ตามแต่ที่สามารถอำนวยความสะดวกสบายและความสวยงามนั้น สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Porsche ได้เลย มีให้เลือกและทำให้ราคานั้นเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แน่นอน แม้ว่าราคาในประเทศไทยจะประกาศไปแล้ว แต่สำหรับตัวรถจริงๆนั้นจะมาในช่วงไหน เอาเป็นว่าภายในปี 2024 จะต้องรอดูกันต่อไป เผื่อจะได้สัมผัสตัวรถว่ารถรุ่นนี้มีจุดไหนบ้างที่ดีกว่าเดิม และมีอะไรบ้างที่ทำให้ดึงดูดลูกค้าที่สนใจ EV จากคู่แข่งนั้น ให้มาสนใจรุ่นนี้มากขึ้น เอาเป็นว่าคันจริงมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ